ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งช่องทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะ เสียงพัดลมเด้อท่านผู้ชม เสียงคนบอกกับพัดลมเว้าแข่งพัดลมเด้อท่านผู้ชม จะใส่เสียงแหน่จักหน่อยเด้อจ้าเด้อ ฮ้อนท่านผู้ชม อากาศฮ้อน อยู่ที่กรุงเทพอากาศฮ้อนแรงท่านผู้ชม ยามกลางคืนนี่ฮ้อนระอุ ฮ้อนคักอีหลี ยามกลางวันก็ฮ้อน ซื้อน้ำแข็งสองเทื่อยังบ่ค่ำอยู่ท่านผู้ชม อากาศฮ้อนแรง ปีนี้ฮ้อนแรงแรงเนาะท่านผู้ชมเนาะ อยู่ไสก็ฮ้อนหมด แต่ว่าตอนนี้ทาง อ่า ต่างจังหวัดเนาะจ้ะเนาะ มีพายุเข้าเด้อจ้ะเด้อ เมื่อวานนี้ได้ยินข่าวว่าอยู่บึงกาฬบ่ท่านผู้ชม อยู่บึงกาฬ อยู่อุดร บ้านแอดมินหนูน้อย อยู่ทางอุดร อยู่ไสแหน่ท่านผู้ชม ทางภาคอีสานหลายจังหวัดอยู่ท่านผู้ชม อยู่กรุงเทพฝนบ่ทันตกอยู่ท่านผู้ชม อากาศร้อนระอุบ่ว่ากลางคืนบ่ว่ากลางวัน เอาสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้เป็นจังใดท่านผู้ชม เด่นสามกับสี่วิ่งรูดสี่มาอยู่ สี่มาอยู่เด้อจ้าเด้อ สำหรับวิ่งรูดนะจ๊ะเนาะ สายวิ่ง สายวินกะลอดนะจ๊ะเนาะ สายวิ่งกะลอด สายวินกะลอด สายรูดกะลอดเด้อจ้าเด้อเมื่อวานนี้ เป็นจั่งใดท่านผู้ชม แนวทางตัวเลขบ่ยอมหลุดท่านผู้ชม เฮ็ดจั่งใด แนวทางตัวเลขบ่ยอมหลุด เมื่อวานนี้เข้าไปจับวินเจ็ดเก้า สายรูดสี่แปด สายวิ่ง ก็ได้เนาะจ้ะเนาะสามกับสี่ก็มาถ้าวิ่ง ถ้าสายวิ่งสามนั้นเข้ารอบพิเศษเด้อจ้ะเด้อรอบพิเศษ สายรูดเข้ารอบฮานอยปกติเนาะจ้ะเนาะกับเจ็ดเก้าสายรูดกับสายวิน แตกรอบปกติ เมื่อวานนี้ท่านใดที่ถือรางวัลดีใจนำเด้อจ้ะเด้อเป็นอย่างไรท่านผู้ชม แนวทางตัวเลขบ่ยอมหลุด สิบวันติดแล้ว แอดมิน บอกว่าให้ระวัง มื้อนี้ลุยต่อบ่ท่านผู้ชมบ่ต้องระวังเด้อจ้ะเด้อ ไปต่อโลดนะจ๊ะเนาะมื้อใดหลุด กะสร้างมัน มันบ่ยอมหลุดเด้ท่านผู้ชม ใส่เต็มที่โลดเด้อจ้ะเด้อ แนวทางตัวเลขมื้อนี้ก็เลขงามๆเด้อท่านผู้ชม ลุยต่อเนาะจ้ะเนาะ มันบ่ยอมหลุดเฮาลุยต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ เอาแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ กำลังใจทางช่อง นำในเด้อจ้าเด้อ เขามาพบมาพ้อกับทางช่องแอดมินหนูน้อยแล้วนะจ๊ะเนาะ ท่านเขามาถึกหม่องแล้วเด้อจ้าเด้อ ถ้า แนวทางเลขฮานอยนะจ๊ะเนาะเขามาแล้วกดติดตามไว้แล้วก็ เบิ่งกันไปเรื่อยๆก่อนเด้อจ้าเด้อว่าแนวทางมันเป็นจังใดนะจ๊ะเนาะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วแอดมินขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อมาถึกหม่องแล้ว กะจะถึกเลขซุมื้อเด้ท่านผู้ชมแนวทางเลขฮานอย แนวทางเลขฮานอยแอดมิน ตารางนี่ สามารถเล่นได้ซุน้อยได้อจ้าเด้อท่านผู้ชม พี่ๆเพิ่นถามอยู่ในกลุ่ม ไลน์เนาะจ้ะเนาะ ฮานอยเฉพาะกิจก็นำไปเป็นแนวทางได้เด้อจ้าเด้อ อ่าสำหรับอ่าพี่ๆท่านใดที่เพิ่นถามมาเนาะจ้ะเนาะ หลายท่านเพิ่นก็นำไปเล่น หวยหุ้นต่างๆเพิ่นก็นำไปเล่นอยู่ แล้วก็ เฉพาะกิจนี่หลายท่านเพิ่นก็เล่นซุมื้อเด้อจ้าเด้อ เฉพาะกิจพิเศษ ปกติและ วี ไอ พี เนี่ย มันสิออกหลายๆกันยามมื้อแลงเนาะจ้ะเนาะหลายท่านเพิ่นก็นำไปเล่นอยู่เฉพาะกิจนี่ตัวเลขมันก็สำคัญกันเด้อจ้าเด้อสำคัญกันอยู่ แต่ว่าแอดมินเน้นย้ำเด้อจ้าเด้อ เน้น พิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วคือหยุดเด้อจ้าเด้อ เอาสำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าทางร้าน สินค้าทางร้านก็จะมียาสีฟัน สมุนไพรเด้อจ้าเด้อ กาแฟเพื่อสุขภาพเถาวัลย์เปรียงเขาชะงุ้มนะคะ ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายและกาแฟสุขภาพโมโนคอฟฟี่เด้อจ้าเด้อ โมโนคอฟฟี่ผสมเห็ดหลินจือ ปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่น เด้อจ้าเด้อช่วยบำรุงสายตาบำรุงประสาท แล้วก็ช่วยในเรื่องผิวพรรณด้วยนะคะสำหรับโมโนนะจ๊ะเนาะ สำหรับเขาชะงุ้ม เถาวัลย์เปรียง จะช่วยในเรื่องบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ หนึ่งกล่อง ราคาสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะ มีค่าส่งห้าสิบบาทถ้าสั่งสองกล่อง สี่ร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะคะสำหรับยาสีฟัน สมุนไพรผสมสารสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ด้วยจ้ะเด้อ เนี่ยหลอดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ถ้าสั่งสองชิ้นขึ้นไปแอดมินส่งฟรีแบบโอนด้วยจ้ะเด้อ สำหรับท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากบ่อยๆนะจ๊ะเนาะ ปัญหาทางช่องปากบ่อยๆปวดฟันเสียวฟัน ปากร้อนในบ่อยๆ เคี้ยวน้ำแข็งไม่ได้เด้อจ้ะเด้อลองยาสีฟันสมุนไพร ไหลกรุบไปใส่เบิ่งเนาะจ้ะเนาะผสมสารสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้เด้อจ้ะเด้อไม่มีส่วนผสมของแป้งนะคะ ราคาหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเด้อจ้ะเด้อ ถ้าสั่งสองหลอด แอดมินก็ส่งฟรีนะคะส่งฟรีแบบโอนนะจ๊ะเนาะแล้วก็จะมีสบู่ล้างหน้านะคะ ทองคำแล้วก็ใบบัวบก ครีมฝ้าขาวตราเด็กแกะเด้อจ้ะเด้อครีมฝ้าขาวตราเด็กแกะช่วยบำรุงผิวหน้า ก่อนนอนนะคะ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็จะมีสบู่ล้างหน้าถูตัวนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาสบู่ล้างหน้าถูตัวเด้อจ้าเด้อแพ็คหนึ่งมีสิบก้อนแบบนี้เด้อจ้าเด้อหนึ่งแพ็ค มีสิบก้อนนะคะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท สำหรับสบู่ตัวนี้ล้างหน้าถูตัวกลิ่นหอมฟองเยอะเด้อจ้าเด้อท่านใดที่กำลังมองหาเนาะจ้าเนาะ ราคาถูก ราคาย่อมเยามากนะคะหนึ่งแพ็คใช้ได้เป็นเดือนเลยนะคะก้อนใหญ่มากขนาดหนึ่งก้อน หนึ่งร้อยกรัมเด้อจ้าเด้อ สิบก้อนก็ พันกรัมนะจ๊ะเนาะ หนึ่งแพ็คมีสิบก้อน ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ส่งฟรีนะคะสำหรับสบู่ล้างหน้าทูโตนี่ส่งฟรีตั้งแต่แพ็คแรก แล้วก็ครีมฝ้าขาวส่งฟรีตั้งแต่ชุดแรกเด้อจ้าเด้อ สำหรับกาแฟยาสีฟัน สบู่ล้างหน้าเนี่ย ถ้าสั่ง สองชิ้นขึ้นไปเนาะจ้ะเนาะ แอดมินส่งฟรี แต่ต้องเป็นแบบโอนเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าทางร้านโทรเข้ามาสั่งได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ หรือว่าจะเมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยนะคะ พี่ๆคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ สนใจจะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีก็ทักไลน์ เบอร์นี่เด้อจ้าเด้อเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม เบอร์ทักไลน์เข้ากลุ่มละกะ เบอร์สั่งของแล้วกันเนาะเบอร์สั่งสินค้าทางร้านเลย ติดต่อแอดมินได้ก็คือเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม เบอร์เดียวเด้อจ้าเด้อแอดมินจะไม่มีหลายเบอร์นะคะจะมีแค่เบอร์เดียวเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขในตารางนะคะ ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด หก เจ็ด นะคะ เลขในตารางนะคะ เลขในตารางบ่ยอมหลุดมือนี้ลุยต่อเลยเด้อจ้าเด้อ เด่นศูนย์และหนึ่งนะคะ วิ่งรูดศูนย์นะคะ หกชุดเด่น ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า และหนึ่ง เจ็ด นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เน้นพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะ ได้แล้วคือหยุดนะจ๊ะเด้อสำหรับชุดสามตัว ยี่สิบคู่นั่น ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่ ไม่ได้เข้าทุกวันแต่มาบ่อยมากท่านผู้ชมจอบเอาเด้อจ้าเด้อตาละบาทสองบาทเนาะจ้าเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ